ทรัพย์สินหรือทรัพย์สมบัติ กว่าจะหามาได้นั้นช่างยากเย็นแสนเข็ญเหลือเกิน และเมื่อหามาได้แล้ว ควรจะบริหารจัดการให้เป็นอย่างดี ตัวอย่างดังนิทานที่ยกมาสาธกให้ฟัง ซึ่งธนากิจแต่งไว้ในชื่อเรื่อง ปริศนา5ประการ ในอดีตกาล ยังมีพระราชาพระองค์หนึ่ง ทรงหมกมุ่นอยู่แต่เรื่องกามวิสัย มีความนิยมชมชอบในความสวยงามของเหล่าสตรีเพศชนิดเมามัวลุ่มหลง วันหนึ่ง พระองค์เสด็จประพาสป่าพร้อมด้วยบรรดาข้าราชบริพารและเหล่านางสนมกำนันใน เมื่อพระราชาได้พบกับชายคนหนึ่งกำลังตัดฟืนอยู่ในป่า จึงให้ทหารไปเรียกมาตรัสถามสารทุกข์ตามหลักของนักปกครอง ชายตัดฟืนทูลว่า มีความอยู่เย็นเป็นสุขสบายตามอัตภาพ เงินทองที่หามาได้นั้นตนแบ่งออกเป็น5ส่วนคือ ส่วนที่1นำไปฝังดิน ส่วนที่2นำไปใช้หนี้ส่วนตัว ส่วนที่3นำไปให้ยืม ส่วนที่4นำไปทิ้งน้ำ และส่วนที่5นำไปมอบให้กับศัตรู พระราชาเห็นเป็นคำปริศนาตรัสให้ชายตัดฟืนช่วยอธิบาย ชายตัดฟืนจึงทูลว่าที่นำไปฝังดินหมายถึงการนำไปทำบุญให้ทานเป็นประโยชน์แก่ผู้อื่นเพื่อผลบุญจะงอกเงยส่งผลถึงเราในวันหนึ่งข้างหน้า ในส่วนที่นำไปใช้หนี้หมายถึงการนำไปเลี้ยงดูบิดามารดาเป็นการตอบแทนบุญคุณ ส่วนที่นำไปให้ยืม คือการใช้จ่ายในการเลี้ยงดูบุตรธิดาให้เจริญเติบโต เพื่อต่อไปในวันข้างหน้าเขาจะได้นึกถึงบุญคุณมาเลี้ยงดูเราตอบแทนในยามที่เราแก่ชรา ส่วนที่นำไปทิ้งน้ำหมายถึงการนำไปเที่ยวเตร่ดื่มสุราสัมมเลเทเมาและเล่นการพนัน ซึ่งหาประโยชน์อันใดมิได้ เหมือนการนำเงินไปทิ้งน้ำ และที่ว่านำไปให้ศัตรูนั้น คือการนำไปมอบให้กับภรรยา พระราชาตรัสชมเชยในสติปัญญาและปริศนาของชายตัดฟืนทั้ง4ข้อ แต่ข้อที่5นั้น พระองค์ได้คัดค้านว่าไม่เป็นความจริง การนำภรรยาไปเปรียบเทียบกับศัตรูไม่ใช่สิ่งที่ถูกต้อง หลังจากพระราชทานรางวัลให้แก่ชายตัดฟืน พร้อมสั่งกำชับให้เก็บคำเฉลยข้อปริศนาไว้เป็นความลับ แล้วพระราชาพร้อมด้วยเหล่าข้าราชบริพารก็พากันกลับเข้าวัง อยู่ต่อมาไม่นานพระราชาทรงพิจารณาว่า ปริศนา5ประการของชายตัดฟืนนั้น หลายข้อมีประโยชน์ในการนำมาเป็นแบบอย่างในการดำเนินชีวิต จึงให้อาลักษ์เขียนข้อปริศนาไปติดตามกำแพงเมืองและสถานที่ชุมชน พร้อมกับประกาศว่าผู้ใดสามารถแก้ปริศนาออกได้จะได้รับรางวัลเป็นทองคำโตเท่าแตงโม ฝ่ายชายตัดฟืนเมื่อกลับถึงบ้านก็นำเงินที่ได้รับพระราชทานจากพระราชามาอวดภรรยา แล้วชวนกันนำฟืนเข้าไปขายในเมือง พอทราบเรื่องเกี่ยวกับการทายปริศนา ภรรยาชายตัดฟืนนึกอยากได้ทองคำโตเท่าแตงโมเป็นรางวัล พยายามอ้อนวอนขอให้สามีบอกคำเฉลยปริศนา ชายตัดฟืนรับคำกับพระราชาไว้จึงไม่ยอมบอก แม้ภรรยาจะร้องไห้ฟูมฟายรำพึงรำพันถึงความทุกข์ยากตรากตรำตั้งแต่อยู่กินกันมาอย่างไรก็ตาม แต่ไม่นานนักภรรยาก็คิดอุบายได้แซงเอาอกเอาใจถามคำเฉลยปริศนาโดยบอกว่า อยากจะรู้ไว้เท่านั้นเองไม่คิดจะเข้าไปรับรางวัลในเมืองหลวงแต่ประการใด ชายตัดฟืนหลงกลยอมบอกคำเฉลยปริศนาทั้ง5ประการ ภรรยาชายตัดฟืนดีอกดีใจ ครั้นวันรุ่งขึ้น รอจนสามีเข้าไปตัดฟืนในป่าแล้ว นางก็รีบแต่งตัวเดินทางเข้าไปในวังไปทูลคำเฉลยปริศนาได้ถูกต้องทุกประการ พระราชาจึงพระราชทานทองคำเท่าแตงโมให้เป็นรางวัล พร้อมสั่งทหารให้แอบติดตามนางมาถึงที่อยู่ เมื่อทหารกลับมาทูลรายงานพระราชาว่า นางเป็นภรรยาของชายตัดฟืนที่พระองค์ไปพบในป่าคราวเสด็จประพาส พระราชาทรงพิโรธสั่งให้ทหารไปจับชายตัดฟืนมาสอบสวนว่า เหตุไฉนรับปากแล้วกลับไม่ปฏิบัติตามสัญญา ชายตัดฟืนทูลว่าตนไม่อาจจะทนคำอ้อนวอนของภรรยาได้จึงบอกคำเฉลยไม่นึกว่านางจะหักหลังแอบมาทายปริศนานี่แหละ ข้าพระองค์ถึงทูลเรื่องปริศนาข้อที่5ว่า ได้นำเงินไปมอบให้กับศัตรู พระราชาตรองดูก็เห็นจริงดังคำชายตัดฟืน จึงให้ทหารปล่อยตัวพร้อมพระราชทานข้าวของเงินทองเป็นรางวัลอย่างมากมาย นับแต่นั้นมาครอบครัวของชายตัดฟืนก็มีความสุขสบายกลายเป็นเศรษฐีที่ผู้คนให้ความนับหน้าถือตา ด้วยเหตุจากปริศนา5ประการ